The Ordinaries Podcast ตอนพิเศษ สรุป สิบ บทเรียนที่ได้จาก The Ordinaries Podcast ซีซั่นที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ ข้าวสวยนะคะ รัตตินาวุฒิพนชัย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตอนปลายของ The Ordinaries Podcast ซีซั่นที่หนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ข้าวสวยก็เลยได้รวบรวมบทเรียนหรือว่าแนวคิดที่ได้จากแขกรับเชิญคนธรรมดาของเราตลอดทั้ง ยี่สิบ episode เนี่ย ซึ่งเป็นมุมมองหรือว่าแง่คิดที่ปรากฏขึ้นหลายครั้งนะคะ ตลอดทั้งซีซั่นนี้ มาสรุปเป็น สิบ บทเรียนที่ผู้ฟังจะสามารถนำไปลองประยุกต์ใช้ในชีวิตของตัวเองได้นะคะ ซึ่งในแต่ละข้อที่จะพูดถึงกันเนี่ย เอ่อ ข้าวสวยก็จะมีการกล่าวถึงแขกรับเชิญของเราจาก episode ต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวข้าวสวยจะใส่รายละเอียดใน description ของ episode นี้ว่าแต่ละคนที่ข้าวสวยพูดถึงเนี่ยเขามาจาก episode ไหนกันบ้างนะคะ สำหรับผู้ฟังท่านไหนที่สนใจอยากฟังเรื่องราวเต็มๆของแขกรับเชิญคนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะกลับไปย้อนตามฟังกันได้เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บทเรียนแรกแนวคิดแรกกันก่อนเลยค่ะ ข้อแรกที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะ ก็คือทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ แล้วเราจะอยู่กับสิ่งนั้นได้นานค่ะ เรื่องนี้นะคะ ปรากฏขึ้นในหลายๆ episode มากๆเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่พูดถึงเรื่องนี้ก็บอกว่านี่แหละ การทำในสิ่งที่รักเนี่ยจะนำมาซึ่งความสุข ความสุขที่เราจะใช้ดำเนินชีวิตในแต่ละวันนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่น น้องเม้งนะคะ ผู้ที่รักในคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็อยากเป็นนักคณิตศาสตร์ เพราะว่าเขามองเห็นความสวยงามในตัวเลขนะคะ แม้ว่าอาชีพของการเป็นนักคณิตศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เขาร่ำรวยนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนักในประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาได้แลกกับการที่ได้ทำในสิ่งที่รักเนี่ย เขาก็ยอมนะคะ หรือว่าสำหรับหลุยนะคะ หลุยเนี่ยรักในการทำงานอดิเรกของตัวเองมากๆนะคะ รักในการดูซีรีส์จีนค่ะ จนได้ไปลงเรียนปริญญาตรีภาษาจีนธุรกิจนะคะ เพื่อที่จะสามารถดูซีรีส์จีนได้โดยที่ไม่อยากจะต้องดูซับไตเติลแล้วนะคะ ตอนนี้หลุยก็ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองจนมาจนถึงปีสี่นะคะ ของปริญญาตรีแล้ว นอกจากนี้นะคะ ยังมีแขกรับเชิญคนอื่นๆที่ได้พูดถึงเรื่องของการรักในงานที่ทำนะคะ แล้วก็ทำตาม passion ของตัวเองนะคะ ทั้งพี่นุ่นนะคะ ที่เลือกทำงานภาคสังคม ซันที่เลือกทำงานทางด้านศาสนา แล้วก็พี่ชยะนะคะ ที่เลือกทำงานที่ได้ช่วยเหลือเกษตรกร ทั้งสามคนนี้เนี่ยมี passion แล้วก็ความทุ่มเทที่จะสร้างประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ ทำให้เขามีแรงลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่เขารักในทุกๆวันค่ะ ข้อสองนะคะ กล้าคว้าโอกาสทั้งๆที่ตัวเองยังไม่พร้อมค่ะ การที่เรารอให้ตัวเองพร้อมก่อนหรือว่าเก่งมากพอก่อนนะคะ ถึงจะรับทำงานบางสิ่งบางอย่าง หรือคว้าโอกาสบางอย่างเนี่ย อาจจะทำให้วันที่เราคว้าโอกาสนั้นเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในวันที่เราพร้อมสำหรับงานนั้นเนี่ย งานนั้นอาจจะหลุดลอยไปแล้วก็ได้นะคะ โอกาสที่เราเคยได้รับเนี่ยอาจจะไม่ย้อนกลับมาอีกนะคะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่มีวันที่จะรู้สึกพร้อมเลยก็เป็นไปได้นะคะ ทำให้สุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆเลยก็ได้ ถ้าใครพอจะจำเรื่องราวของพี่กี้ได้นะคะ พี่กี้เนี่ยผันตัวเองจากการเป็นสถาปนิกออกแบบบ้านมาเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ หรือก็คือคนที่ทำเว็บไซต์ทำแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ย โดยเขาให้เวลากับตัวเอง หก เดือนค่ะ ที่จะฝึกฝนแล้วก็พัฒนาตัวเองให้สามารถที่จะหางานเป็นคนเขียนโปรแกรมได้นะคะ โดยในระหว่างนั้นเนี่ยพี่กี้ก็ได้โอกาสในการเข้าทีมอาสาเพื่อพัฒนาแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยทำแอปพลิเคชันมาก่อนนะคะ เคยแต่เขียนเป็นเว็บไซต์นะคะ ทำเว็บไซต์ เขาก็ตบปากรับคำนะคะ เข้าร่วมทีมอาสานี้ในการที่จะพัฒนาแอปพลิเคชัน ต่อให้ทำไม่เป็นเนี่ย เขาก็ฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็พัฒนานะคะ ซึ่งการที่เขากล้าคว้าโอกาสในการเข้าร่วมงานอาสา ทั้งๆที่ไม่เคยทำแอปพลิเคชันมาก่อนเนี่ย ทำให้เขาได้เรียนรู้อย่างก้าวกระโดดในเวลาอันสั้นนะคะ แล้วก็ยังได้เก็บผลงานที่เขาได้ทำเนี่ยไว้ใช้เป็น portfolio นะคะ ในการต่อยอดสำหรับการสมัครงานอีกด้วย หรือว่าจะเป็นเรื่องราวของโฮปนะคะ ที่ฝันจะเปิดร้านขนมกับเพื่อนๆ แล้วก็ได้ลองทำ proposal ส่งไปให้กับเครือสยามพิวัตรนะคะ โดยที่ตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่คิดหรอกว่า proposal ของเขาจะผ่าน แต่พอผลออกมาว่า proposal ของเขาผ่านเนี่ย เขาก็เลือกที่จะคว้าโอกาสนี้ที่จะลองเปิดร้านขนมดูนะคะ ทั้งๆที่ตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์การทำร้านอาหารร้านขนมกันมาก่อน ซึ่งตลอดเวลาหนึ่งปีที่เขาได้ทำร้านขนมเนี่ย เขาก็ได้เรียนรู้อะไรต่างๆมากมายนะคะ ทั้งเรื่องของการเปิดร้านอาหาร บริหารร้านอาหาร จัดการทีม การปรับเมนูให้เข้ากับกลุ่มลูกค้า ซึ่งถ้าวันนั้นนะคะ โฮปรอให้ตัวเองพร้อมก่อนมีประสบการณ์ก่อนเนี่ย เขาก็คงปล่อยโอกาสนี้ในการทำร้านอาหารของตัวเองหลุดลอยไปนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าโอกาสนี้เนี่ยจะผ่านเข้ามาในชีวิตของเขาอีกหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ต้องรอให้ตัวเองพร้อมที่สุดหรือว่าเก่งที่สุดนะคะ ถ้าโอกาสมาถึงแล้วนะคะ แล้วเราลองบวกลบคูณหาร เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อที่จะทำให้โอกาสที่ได้รับมานั้นเนี่ยสำเร็จนะคะ ก็อย่าลังเลนะคะ คว้าโอกาสนั้นไว้เลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ เมื่อจะต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิต ให้เราคิดเผื่อ worst case scenario หรือว่าเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ไว้เสมอนะคะ เพราะว่าถ้าเรารู้ว่าเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดที่จะเป็นไปได้คืออะไร แล้วเรารับกับสิ่งนั้นได้เนี่ย เราก็จะสามารถตัดสินใจลงมือทำสิ่งนั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างเช่นการตัดสินใจเปลี่ยนงานหรือว่าการตัดสินใจลงทุนอะไรใหญ่ๆในชีวิตเนี่ย อาจจะดูเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะ แต่ถ้าเราได้คิดเผื่อ worst case scenario ไว้อยู่แล้วนะคะ อย่างเรื่องราวของพี่กี้นะคะ ที่ได้พูดถึงไปเมื่อกี้ การที่เขาเป็นสถาปนิกมาก่อนเนี่ย แล้วอยากเปลี่ยนสายไปเป็นคนเขียนโปรแกรมเนี่ย เขารู้ว่าถ้าหกเดือนเขายังหางานเป็นนักเขียนโปรแกรมไม่ได้เนี่ย สิ่งที่แย่ที่สุดที่จะเป็นไปได้ก็คือ เขาก็กลับไปนะคะ ทำงานสถาปนิก หางานสถาปนิกใหม่ ซึ่งพอเขารับรู้แล้วว่า เนี่ยเป็น worst case scenario ของเขา แล้วเขายอมรับได้ เขาก็สามารถที่จะตัดสินใจออกไปฝึกฝนตัวเอง หก เดือนนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นคนเขียนโปรแกรมได้ หรือว่าเรื่องราวของพี่ตงค่ะ พี่ตงที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ เขาเรียนรู้ว่าถ้าสุดท้ายแล้วเขาไม่สามารถที่จะหมุนเงินจากค่าเช่าคอนโดที่เขาเก็บจากผู้เช่าเนี่ยมาจ่ายค่าผ่อนคอนโดได้ สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือเขาเอาเงินเดือนของตัวเองไปอุดค่าผ่อนคอนโดแทน แล้วก็เรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตที่แย่ที่สุดของเขาเนี่ยคือการกลับไปประหยัดนะคะ กินอาหารถูกๆ ให้เหมือนกับตอนที่เขาเนี่ยทำสตาร์ทอัพกับเพื่อนๆ แล้วก็ให้เงินเดือนตัวเองแค่หมื่นเดียว ซึ่งพอเขารับรู้ว่า worst case scenario ของเขาคืออะไร และเขายอมรับกับจุดนั้นได้เนี่ย ก็ทำให้เขาสามารถที่จะตัดสินใจกล้าลงทุนนะคะ เพื่อต่อยอดเงินที่เขามีในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกการตัดสินใจใหญ่ๆในชีวิตเนี่ย อย่าลืมคิดถึง worst case scenario กันด้วยนะคะ ข้อที่สี่นะคะ ชีวิตคือการทดลองค่ะ เราสามารถที่จะทำสิ่งใหม่ๆได้นะคะ โดยที่เราต้องรู้จักสังเกตตัวเอง แล้วก็ค่อยๆปรับปรุงพัฒนานะคะ เวอร์ชั่นการทดลองของเราเนี่ยจนสุดท้ายได้มีชีวิตในแบบที่ตั้งใจนะคะ แล้วก็เป็นในรูปแบบที่กำลังพอดีกับตัวเรา หลายครั้งนะคะ เวลาที่เราไปฟังเรื่องราว how to ต่างๆ จากบุคคลที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็อยากที่จะนำมาทำตามบ้างนะคะ โดยที่จะทำตามเขาทุกขั้นตอนเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเคยใช้ได้ผลกับคนอื่นเนี่ย อาจจะใช้ไม่ได้ผลกับเราก็ได้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการลองนำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมาปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเรา โดยที่เราสังเกตตัวเองว่าอ่ะ อันนี้โอเคไหม ตอนนี้เรามีความสุขไหมนะคะ ถ้ามันไม่โอเคนะคะ ก็ลองสำรวจดูว่ามันเป็นเพราะอะไร แล้วเราจะต้องปรับปรุงยังไงให้เข้ากับเรานะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไป อย่างเรื่องราวของกิฟต์ค่ะที่ฝึกฝนตัวเองจะเป็น minimalist นะคะ โดยการที่ไปตามดู minimalist เมืองนอกเนี่ยว่าเขามีการจำกัดจำนวนเสื้อผ้ากี่ชิ้นนะคะ แบบ extreme ที่สุดเนี่ยจะมีอยู่เพียง สามสิบสาม ชิ้นเท่านั้น กิฟต์ก็ลองทำตามแบบที่ extreme ที่สุดเลยนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกิฟต์ก็พบว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความสุขนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้ามันก็จะวนมาซ้ำตัวเดิมเร็วเกินไปนะคะ มันน่าเบื่อ กิฟต์ก็ค่อยๆลองขยับจำนวนเสื้อผ้านะคะ เป็น สี่สิบ ชิ้น แล้วก็มาลงตัวที่ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ หรือว่าเรื่องราวของซันค่ะ ที่อยากจะ ฝึกตัวเองนะคะ แบบบุคคลระดับโลกนะคะ ที่ประสบความสำเร็จก็คือนอนเร็วตื่นเช้านะคะ แต่เมื่อเขาทำแบบนั้นเนี่ย เขาจะต้องละทิ้งไลฟ์สไตล์การเจอเพื่อนช่วงเย็นนะคะ ของเขา แล้วก็เมื่อเขาลองทำตามเนี่ย แล้วเขาตื่นมาตอนเช้าเนี่ย เขาพบว่าตลอดทั้งวันเนี่ยเขาง่วงแล้วก็ไม่สดชื่นเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ เขาก็เลิกภารกิจการฝึกฝนตัวเองให้นอนเร็วตื่นเช้าไปนะคะ โดยที่เขาเข้าใจตัวเองว่ามันไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ ทั้งกิฟและซันนะคะ ลองทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ แล้วก็คอยสังเกตดูว่าตัวเองรู้สึกยังไงกับมันนะคะ มันเหมาะกับเราไหม ถ้าไม่เหมาะจะต้องปรับยังไง อาจจะปรับไปทีละนิดแบบกิฟนะคะ หรือว่า เข้าใจตัวเองและตัดสินใจล้มเลิกไปเลยแบบซันนะคะ แต่คือให้เราลองดูก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆปรับไปนะคะ จนกว่าจะหาสิ่งที่เหมาะสมกับเราเจอค่ะ ข้อห้านะคะ อย่าปล่อยให้สิ่งต่างๆรอบตัวเนี่ยเอาเวลาชีวิตของเราไปจนหมดนะคะ จนเราไม่ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับตัวเองค่ะ หลายคนนะคะ ชีวิตวุ่นวายมากๆนะคะ ปล่อยให้งานหรือว่าสังคมรอบข้างเนี่ยมาเอาเวลาชีวิตของเราไปนะคะ อย่างเช่นชีวิตของพัดนะคะ พัดเนี่ยใช้ชีวิตตามตารางเวลาของนักศึกษาแพทย์ ซ้ำๆเดิมนะคะ วนไปวนมานะคะ จนเหนื่อยล้านะคะ แล้วก็ป่วย วันหนึ่งเมื่อเขาป่วยเนี่ย เขาได้กลับมาถามตัวเองว่า นี่เขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วสิ่งที่เขาต้องการจริงๆในชีวิตคืออะไรนะคะ หรืออย่างมนนะคะ ที่ ต้องจากบ้านนะคะ มาทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็เสียใจทุกครั้งนะคะ ที่ต้องกลับมาทำงานนะคะ เศร้าใจทุกครั้ง เขาก็ได้ถามตัวเองว่าที่เขามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย เขากำลังตามหาอะไรที่นี่กันแน่นะคะ และเมื่อค้นพบคำตอบกับตัวเองว่า สิ่งที่ตัวเองตามหามากที่สุดเนี่ย คือการได้มีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ ซึ่งสิ่งที่มนทำอยู่ณเวลานั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งตรงกันข้ามเลย มนก็ตัดสินใจที่จะลาออกจากงานที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็กลับไปทำงานที่บ้าน เพื่อจะได้มีเวลาดูแลครอบครัวมากขึ้น หรือว่าโบนะคะ ที่ได้ตั้งคำถามกับตัวเองว่า วันนี้เนี่ยเราดิ้นรนเก็บเงินซื้อของแบรนด์เนมราคาแพงๆ เพื่ออะไร เพื่อต้องการการยอมรับจากสังคมอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วตัวตนจริงๆของเราเนี่ยเป็นใครนะคะ คำถามเหล่านี้เนี่ยทำให้โบได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องยึดติดกับแบรนด์เนมนะคะ ทุกคนที่ข้าวสวยกล่าวถึงมานี้เนี่ย ณ จุดจุดหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาก็ได้ถูกบางสิ่งบางอย่างภายนอกเนี่ยพัดพาเอาเวลาเอาความสนใจของเขาไปนะคะ แต่เมื่อเขาได้ตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วก็พยายามทำความเข้าใจทำความรู้จักตัวเองมากขึ้นเนี่ย เขาก็จะค้นพบว่าสิ่งที่สำคัญกับตัวของเขาเองจริงๆอ่ะคืออะไร เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืมให้เวลาในการทำความรู้จักกับตัวเองนะคะ ข้อที่หกค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าชีวิตการทำงานจะไปทางไหนต่อดี ให้เริ่มต้นจากจุดแข็ง แล้วค่อยๆพัฒนาต่อยอดมันขึ้นไปค่ะ จริงๆเราสามารถที่จะพัฒนาจากสิ่งอื่นก็ได้นะคะ เหมือนที่ได้พูดไปตอนแรกนะคะ ก็คือต่อยอดจากสิ่งที่ชอบ ต่อยอดจากแพชชั่นนะคะ แล้วก็ค่อยๆหาทางนำสิ่งที่ชอบนั้นเนี่ยมาเป็นอาชีพ แต่สำหรับบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้มีสิ่งที่ชอบชัดเจน หรือมีสิ่งที่ชอบอยู่แต่ไม่รู้จะนำมาทำเป็นอาชีพได้ยังไงนะคะ การเริ่มมองจากสิ่งที่ตัวเองมีหรือความสามารถที่ตัวเองทำได้ดีก่อนเนี่ย ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเลือกเส้นทางการทำงานได้เหมือนกันนะคะ อย่างพี่ผักกาดนะคะ ที่เลือกต่อยอดงานของเขาเนี่ย โดยการยึดอาชีพนะคะ การเป็นพนักงานธนาคารเหมือนเดิมตามที่เคยทำมานะคะ เพราะเป็นสิ่งที่เขาเคยมีประสบการณ์แล้วก็ทำได้ดีนะคะ แล้วค่อยใช้เวลาว่างหลังจากการทำงานเนี่ยไปทำการค้าขายนะคะ เพื่อเก็บเงินเปิดร้านอาหาร แล้วก็ร้านกาแฟของตัวเองตามที่ฝันไว้ หรือพี่ต้านะคะ ที่ใช้ความถนัดเรื่องการเขียนโปรแกรม แล้วก็การคิดวิเคราะห์เนี่ยเป็นแกนหลัก แล้วค่อยๆบิดให้เข้ากับความชอบส่วนตัว แล้วก็สิ่งที่จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะคะ จนเกิดเป็นบริษัทของตัวเองในทุกวันนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าวันนี้เราคิดอะไรไม่ออกเนี่ย ให้เราเริ่มมองจากจุดแข็งของตัวเอง แล้วค่อยๆต่อยอดเริ่มสายงานของเราจากตรงนั้นดูนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ทุกคนมีปัญหาของตัวเองค่ะ ไม่ได้น่าอิจฉาเสมอไป หลายครั้งนะคะ เราอาจจะมองเห็นชีวิตคนอื่น อาจจะในชีวิตจริง หรือว่าผ่านโซเชียลก็แล้วแต่นะคะ เราอาจจะเห็นว่า โห คนเนี้ยชีวิตดีจังเลย หน้าที่การงานก็ดี ได้ไปเที่ยวก็บ่อยนะคะ หรือว่าบ้านเขามีฐานะดี เขาก็เลยได้ลองทำในสิ่งที่ชอบ สิ่งที่สนใจนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เมื่อเรามองไปที่ชีวิตของคนอื่นเนี่ย อาจจะเป็นเพียงแค่ด้านเดียวที่เราเห็นนะคะ แต่จริงๆแล้วคนทุกคนมีปัญหามีโจทย์ของตัวเองนะคะ อย่างโฮปนะคะ ที่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อปริญญาโทสาขา neuroscience ที่ตัวเองสนใจนะคะ แล้วพอเรียนจบระหว่างที่อยู่ที่ประเทศอังกฤษ แล้วก็วีซ่ายังไม่หมดเนี่ย ก็ไปลงเรียนทำอาหารที่เป็นสิ่งที่ตัวเองสนใจเหมือนกันนะคะ ที่กอร์ดองเบอร์ลอนดอน พอกลับมาไทยก็ได้งานที่ร้านอาหาร fine dining นะคะ ได้เข้าไปอยู่ในครัวไปช่วยเชฟ พอทำไปสักพัก สวทช นะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย ก็เรียกตัวนะคะ ไปทำงานด้านการต่างประเทศกับเขาอีกนะคะ ดูเป็นคนที่ได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้วก็มีโอกาสเข้ามามากมายเลยนะคะ แต่ในอีกมุมหนึ่งจากมุมของโฮปเองเนี่ย เขาก็มองว่าเขาก็มีปัญหาในเรื่องของการวาง career path ของตัวเองเหมือนกัน เพราะว่าการที่เขาทำหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ สลับกันไปกันมาระหว่างงานด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็งานด้านอาหารเนี่ย ก็เพราะเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าเส้นทางที่เขาจะทำต่อไปเป็นอาชีพของเขาในอนาคตจริงๆอ่ะคืออะไร เขาเลยเลือกที่จะทำทุกอย่างนะคะ ทำอันนี้บ้างอันนั้นบ้างนะคะ ก็เลยทำให้รูปแบบเส้นทางการทำงานของเขาเนี่ยออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะคะ หรือว่าพัดนะคะ ที่ดูเป็นคนที่สามารถที่จะจัดการกับงานได้เป็นอย่างดีนะคะ มี work life balance นะคะ ทำงานคลินิกเสริมความงามไปด้วย ให้เวลากับตัวเองไปด้วยนะคะ ได้ออกกำลังกายได้ไปเรียนเต้นอย่างที่ชอบ ดูมีชีวิตที่ perfect นะคะ แต่พัดก็มีปัญหาในส่วนอื่นๆที่เขาจะต้องเผชิญค่ะ พัดเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเพื่อนและก็ความสัมพันธ์อย่างมากนะคะ แม้ว่าในด้านงานเขาอาจจะจัดการได้ดี แต่เขาก็มีโจทย์ด้านอื่นในชีวิตที่จะต้องจัดการให้ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปอิจฉาใครนะคะ หรือไปตัดสินใคร เราทุกคนมีโจทย์ของตัวเองที่จะต้องแก้ทำหน้าที่ของเราให้ดีก็พอค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ทางออกของปัญหาอาจจะไม่ใช่ option หนึ่งหรือ option สอง แต่อาจจะเป็น option สาม ที่เกิดจากการเอาสอง option แรกเนี่ยมาหาจุดร่วมกันก็ได้ บางครั้งนะคะ เราคิดว่าเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งจาก option ที่อยู่ตรงหน้านะคะ ทำให้เราปิดตาตัวเองจากการมองหาความเป็นไปได้อื่นๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีทางเลือกที่ดีกว่า option ที่เราเห็นอยู่ก็ได้นะคะ อย่างเช่นพัดนะคะ ที่ในวันที่เขารู้ตัวว่าไม่อยากเป็นหมอแล้ว เพราะว่าหมอเนี่ยมีตารางชีวิตที่แน่นเกินไปจนเขาไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ส่วนคุณพ่อคุณแม่ก็อยากให้พัดเนี่ยเป็นหมอต่อไป เพราะว่าอยากให้มีหน้าที่การงานที่มั่นคงและสามารถดูแลตัวเองได้ ซึ่งเมื่อวันที่พัดและคุณพ่อคุณแม่ได้มานั่งคุยกันนะคะ ก็ทำให้เขาเนี่ยมองเห็นจุดที่แต่ละฝ่ายให้ความสำคัญนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยพัดกับที่บ้านก็ได้หาข้อสรุปแล้วนะคะ ก็คือพัดออกจากการเป็นหมอนะคะ แล้วก็ไปเรียนต่อ anti aging นะคะ ที่สามารถจะต่อยอดหน้าที่การงานและสร้างความมั่นคงให้กับตัวเขาเองได้ หรือว่าจากเรื่องราวของพี่ต้าเองนะคะ ที่เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำ จากความสามารถของพี่ต้าในการเป็น Data Scientist ความชอบในการสอนหนังสือนะคะ แล้วก็ความต้องการที่จะช่วยสื่อสารเรื่อง Data นะคะ ให้กับคนไทยมีความเข้าใจมากขึ้น จะได้สามารถนำไปต่อยอดพัฒนาธุรกิจของตัวเองได้นะคะ จึงทำให้พี่ต้านะคะ เปิดบริษัทรับสอนเกี่ยวกับ Data ให้กับหลายๆองค์กรในประเทศไทยนะคะ จากเรื่องราวของทั้งพัดแล้วก็พี่ต้านะคะ ทำให้เราเห็นว่าบางที่ทางออกของปัญหาอาจจะเป็นการหาจุดร่วมของหลายๆคำตอบก็ได้ ลองมองหาออปชันใหม่ๆให้กับความท้าทายที่กำลังเผชิญอยู่กันดูนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ตัดสินใจให้ดีที่สุดตามข้อมูลและข้อจำกัดของเราในตอนนั้นๆ เพื่อที่เราจะไม่มาเสียใจในภายหลังค่ะ ทุกๆการตัดสินใจของเราในอดีตนะคะ ส่งผลให้เรามาเป็นเราในทุกวันนี้ ซึ่งเมื่อมองย้อนกลับไปเนี่ย ในบางเรื่องผู้ฟังอาจจะคิดว่ารู้งี้ตอนนั้นไม่น่าตัดสินใจแบบนั้นเลย คำว่ารู้งี้นะคะ หรือรู้แบบนี้เนี่ย อาจจะเป็นคำติดปากของใครหลายๆคนใช่ไหมคะ แต่เพราะในความเป็นจริงเนี่ย เราไม่สามารถรู้อนาคตได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการตัดสินใจจากข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าและข้อจำกัดของเราในตอนนั้นๆ อย่างเรื่องของหลีนะคะ หลีไม่สามารถรับรู้ได้ว่าหลังจากที่เขาเปิดตัวแบรนด์ลิปสติกของตัวเองได้หกเดือนเนี่ย จะเกิดโควิดที่ทำให้ทุกคนต้องใส่แมสก์ แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ลิปสติก เมื่อโควิดเกิดขึ้น หลีรู้แต่ว่าโควิดเป็นปัจจัยที่เธอคุมไม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่มีทางรู้ล่วงหน้า หลีไม่ได้เสียใจที่ได้เริ่มธุรกิจนี้ขึ้นมา เพราะหลีรู้ว่าตอนนั้นที่เริ่มธุรกิจเนี่ย เธอตัดสินใจดีที่สุดตามข้อมูลตามข้อจำกัดที่หลีมีในขณะนั้นแล้ว หรือว่าพลนะคะที่ตัดสินใจเรียนปริญญาโทนะคะ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าการเรียนปริญญาโทของเขาเนี่ยจะยาวนานนะคะ แล้วก็ยากกว่าที่เขาคิดไว้มาก แต่เขาก็ไม่เคยเสียใจที่ได้ตัดสินใจเรียนปริญญาโทนี้นะคะ เพราะเมื่อมองย้อนกลับไป เขารู้ว่าตอนที่เขาเลือกเรียนปริญญาโทสายนี้ เขามีเหตุผลกับตัวเองว่าอะไร เขารู้ว่าเขาตัดสินใจดีที่สุดแล้วจากข้อมูลที่เขามีในเวลานั้น วันนี้นะคะ เขาจึงมุ่งหน้าทำโปรเจกต์จบปริญญาโทของเขาต่อไป ซึ่งก็นำมาสู่บทเรียนสุดท้ายนะคะ คือข้อที่สิบ เมื่อตัดสินใจเลือกอะไรแล้วนะคะ ทำให้สุด พลเดินหน้าเรียนปริญญาโทมาต่อเนื่องกันเป็นเวลาสี่ปีแล้วนะคะ สิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือการเอาหัวพุ่งชนนะคะ ทะลวงโจทย์ให้ออก ทำโปรเจกต์จบให้เสร็จให้ได้นะคะ หรือพี่กี้นะคะ ที่ในตอนที่เขาตัดสินใจใช้เงินเก็บทั้งหมดที่เขามีนะคะ ไปสำหรับการเรียนแล้วก็ฝึกฝนการเขียนโปรแกรมเนี่ย เรียกได้ว่าทุบหม้อข้าวของตัวเองกันเลย แล้วก็ไปรับงานเขียนโปรแกรมที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ รู้ว่าตัวเองยังทำไม่เป็นนะคะ ก็ให้เวลามากกว่าคนอื่น ใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่น เพื่อที่จะได้สามารถส่งงานได้ตรงตามกำหนดเวลานะคะ เมื่อตัดสินใจแล้วนะคะ การเดินหน้าทำให้เต็มที่เนี่ย เราก็จะหมดข้อสงสัยในตัวเองว่า ถ้าวันนั้นฉันทำได้ดีกว่านี้ได้มากกว่านี้ ใช้เวลาให้มากกว่านี้เนี่ย วันนี้ฉันจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ไหม ฉันจะประสบความสำเร็จไหม วิธีแก้ไขไม่ให้มีข้อสงสัยเหล่านี้เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ก็คือการลุยไปเลยค่ะ ลุยไปข้างหน้าให้ถึงที่สุด ผ่านไปแล้วนะคะกับ สิบ บทเรียนจาก The Ordinaries Podcast Season ที่หนึ่งนะคะ เรามาทบทวนทั้ง สิบ หัวข้อกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ แล้วจะอยู่กับมันได้นาน ข้อที่สองค่ะ กล้าคว้าโอกาสที่เข้ามาทั้งๆที่ตัวเองยังไม่พร้อม ข้อที่สามค่ะ เมื่อต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในชีวิต ให้คิดเผื่อ worst case scenario ไว้ด้วยเสมอ ข้อที่สี่ค่ะชีวิตคือการทดลอง ลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วค่อยๆปรับไปให้เข้ากับตัวเอง ข้อที่ห้าค่ะ อย่าปล่อยให้สิ่งต่างๆ เอาเวลาชีวิตของเราไปหมด จนเราไม่ได้มีโอกาสทำความรู้จักกับตัวเอง ข้อที่หก ถ้าไม่รู้ว่าชีวิตการทำงานจะไปทางไหนต่อดี ให้ลองเริ่มต้นจากจุดแข็งที่เรามีแล้วค่อยๆพัฒนาต่อยอดขึ้นไป ข้อที่เจ็ดทุกคนมีปัญหาของตัวเอง ไม่ได้น่าอิจฉาเสมอไป ข้อที่แปด ทางออกของปัญหาอาจจะเป็นการหาจุดร่วมของหลายๆทางเลือกก็ได้ ข้อที่เก้า ตัดสินใจให้ดีที่สุดตามข้อมูลและข้อจำกัดที่เรามีอยู่ในตอนนั้นๆ และไม่ต้องเสียใจภายหลัง และข้อสุดท้ายข้อที่สิบ เมื่อตัดสินใจแล้วไปให้สุดค่ะ หวังว่าผู้ฟังที่ได้ฟัง The Ordinaries Podcast มาตลอดซีซั่นที่หนึ่งนี้ จะได้รับแง่คิดและก็มุมมองดีๆจากแขกรับเชิญคนธรรมดาของเราไปลองปรับใช้ในชีวิตนะคะ หรือว่าได้รับแรงบันดาลใจให้ลองลงมือทำสิ่งใหม่ๆกันดูค่ะ ยังไงก็สามารถที่จะกดติดตามเพจ Facebook The Ordinaries Podcast แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ ให้กับ YouTube Channel The Ordinaries Podcast นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดซีซั่นที่สองของ The Ordinaries Podcast กันนะคะ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่ได้ติดตาม The Ordinaries Podcast มาจนถึง episode นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ